ออกบูธงานแฟร์ขายแฟรนไชส์ต้องใช้งบเท่าไหร่ ผมก็เพิ่งไปออกมาเลยนะครับ บูธที่ผมไปออกเป็นบูธที่ไม่มีค่าใช้จ่ายหน่วยงานรัฐจัดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีผู้จัดอีเวนท์ที่เขามีค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการออกบูธเนี่ยก็มีหลายระดับเลย มีตั้งแต่หลักร้อยต่อวันพันต่อวันจนถึงหลักหมื่นต่อวัน ราคาเนี่ยก็ตามคุณภาพของทำเลในการจัดงาน และก็คุณภาพของผู้จัด แต่แน่นอนครับว่าไซส์ที่อยู่ตรงกลางและอยู่ตรงบนเนี่ยงบประมาณในการเช่าบูธเนี่ยก็จะมีโอกาสที่เราจะขายแฟรนไชส์ได้มากกว่า แล้วก็ทำเลในการเลือกบูธสำคัญนะครับ นอกจากงบประมาณแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจะต้องเลือกตำแหน่งของบูธตรงไหนนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นจุดอับหรือเป็นจุดที่ยืนให้ข้อมูลแฟรนไชส์ลำบากเนี่ยโอกาสทางการขายก็จะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากขายแฟรนไชส์เนี่ยการที่เราไปออกบูธงานแฟร์ที่เกี่ยวกับการขายแฟรนไชส์โดยตรงเนี่ยอันนี้ก็มีโอกาสครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถขายแฟรนไชส์ได้นะครับ ตัวผมเนี่ยก็ไปออกมาหลายบูธก็ได้ลูกค้าที่มาซื้อแฟรนไชส์พอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่องทางการออกบูธก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับที่เราจะหาลูกค้าแฟรนไชส์ได้ครับ